นะกุมารน้อยอ่ะ
โอ้กุมารน้อย เรามาเจอกุมารน้อยพอดีเลย ครับ
กุมารน้อยพอดีเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดี
สวัสดีค่ะแม่แม่ FC ทุกคนนะคะที่กดติดตามตอนนี้นะคะ
กุมารน้อยนะครับ
ก็วันนี้นะคะก็จะมาบน โชคให้กับแม่แม่ FC ทุกคน ให้ดูกันนะคะ
วันนี้จะฝากเลขด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ
ตัวไหน โอ้เขียนแล้ว ดูเอานะครับ หัน กลับโอ้นี่นะครับคนดูนะครับ416นะครับ416กับ72นะครับ แคปหน้าจอนะครับกุมารน้อยอยู่ นะครับอยู่
ภาพ
วัดมารวยนะ
เจ้าศรัทธาช่วยมาเรื่องดินก็ดีเรื่อง อุปกรณ์ห้องน้ำกุฏิ ได้โยม
กว่าจะได้ขนาดนี้ก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะ
ช่วยมาใจก็ยังดีใช่ ใช่
อันนี้ก็บอกบุญ FC ทุกคนทุกท่านนะครับมาร่วมงานวันที่23แต่ออกไปแล้วเสียดายมาไม่ทัน
อ๋อจ้ะ
23อันนี้ ครับ2 3ออกไปแล้วก็เสากี่ต้นแล้วพี่
จ้ะเสา24ต้นตรงนี้
24ต้นนะครับเสา24ต้น นะครับ
ตรงนี้จุดวางศิลาฤกษ์
นะครับที่วาง
มีวางศิลาฤกษ์ก็ยกเสาเอกเสาโทพร้อมเลย
ในวัน
วันที่23
23
3 มีนา
จับตามองดู ทะเบียนรถวันนั้นแล้วกันนะครับอันนี้ครับ
จ้ะ
ศาลาใหญ่ด้วยนี่พี่ ใหญ่กว้างนะครับ
ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ <laughs>
ปานกลางนะครับ
อยากได้เป็นแบบ สูงๆโล่งๆ
ในเสาเอกจะตรงไหนพี่เสาเอกนี่ ถ้าไปดูเสาเอกนะครับ
เสาเอกจุดนี้เสาเอกเสาเอกเสาโท ตรงนี้เป็นเสาเอก
อ๋อ นี่บ่
เนี่ยเสาเอก
ตรงเสาเอก
เสาโท
นะครับเด้อทุกคน
นี่เสาเอกก็เจ้าภาพให้มา100,000
อ๋อให้มาแล้วเสาเอกจะภาพมีแล้ว
เสาเอก100,000
หลวงพี่เชิญชวน ชาวญาติโยมแถวอำเภอลำดวนเรานะครับ
ขอเจริญพรเชิญชวนญาติโยมสาธุชน ผู้ใจบุญ มาช่วยสร้างธารวัตถุให้กับศาสนาเพื่อทนุบำรุงศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง ยั่งยืนมั่นคงต่อไป ขอ อนุโมทนาเชิญชวนทางญาติธรรมสายบุญ จากในพื้นที่ก็ดีจากนอกพื้นที่ก็ดีช่วยกันเป็นงานศาสนาโยมทำเพื่อศาสนาของเรา
ครับที่ไหนหลวงพี่บอกสถานที่หนะครับ
สถานที่ก็คือบ้านจรวยหมู่ 7 ตำบลลำดวนอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์
หรือเป็นวัดมารวย
ชื่อวัดก็วัดมารวยที่พักสงฆ์นะยังเป็นที่พักสงฆ์อยู่
ครับที่พักสงฆ์
ที่พักสงฆ์มารวยวัดชัยมงคล ตรงนี้
ครับ
เพิ่งเริ่มใหม่ได้2 เดือน 3 เดือน
2 เดือน 3เดือน
ยังเป็นที่พักสงฆ์อยู่ อนาคตต่อไปก็จะเป็นสำนักสงฆ์จะเป็นวัดต่อไปในวันข้างหน้า
ครับก็
ช่วยกัน
ช่วยกันเปิดภูมิใหม่นะ สร้างที่ใหม่เขาบอกว่าสร้างที่ใหม่นี่จะได้บุญเยอะ
จะเริ่มจากรากฐานเริ่มจากรากฐาน
ครับ
รากฐานความมั่นคงของชีวิตนะเพื่อเสริมรากเสริมฐานให้กับชีวิต
เขาว่า
เสริมความมั่นคง ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่การบุกเบิก
เศร้า ครับ
เริ่มต้นรากฐานนี่รากฐานของชีวิต เพื่อเสริมรากเสริมฐานชีวิตให้มั่นคงแข็งแรงช่วยกัน ตรงนี้ถือว่าอะไรที่เป็นการเริ่มต้นได้ประโยชน์ อิฐหินปูนทรายก็ดี
ครับเห็นว่าที่นี่มีทั้งหลวงปู่สวงมีทั้งองค์พญานาคด้วยพี่ที่นี่มีอะไร
จ้าคิดว่า ไวนะคิดว่าวัด ได้ เดือนประมาณเดือนหนึ่งหลวงปู่สวงก็ เข้ามาเลยก็เข้ามาช่วยท่านปู่จะช่วยพัฒนาตรงนี้
แล้ว
พญานาคองค์ดำก็เข้ามา
อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเห็นว่า
ความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคล <laughs> เพราะว่า
เจ๊เขาอยู่ที่นี่เขาถูก3 ตัวนะเห็นบอก
ใช่ใช่ใช่
กันอันนี้เป็นเรื่องของโยมเนาะ เขาได้3 ตัวจากที่นี่ไปนะงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วก็ <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลดวงเป็น
อันนี้เป็นโยมเนาะ ดวงเขานะครับ
เรื่องของดวงเขาเรื่องโชคเรื่องลาภสร้างไว้ ถึงเวลา
นะครับมาถึงเวลา
ถึง โอกาสวาสนาบุญกุศล
อันนี้อะไรเสาของ
เป็น
เสาโทป่ะ
อันนี้ เสาเอกต้นเสาเอกแล้วนี่เสาโทคู่กันเสาเอกเสาโท
เอกเสาโทนะครับ
คนละหลุมหลุมเสาเอกกับหลุมเสาโทคนละหลุมกัน
ครับ ก็เชิญชวนเนื้อพ่อแม่พี่น้องครับอยู่อำเภอลำดวน ขึ้นตำบลอะไรหลวงพี่นี่ตำบลลำดวนเนาะ
ตำบลลำดวน
จังหวัดสุรินทร์วัด มารวยสำนักสงฆ์กันแล้วกันนะครับ
นักสงฆ์ที่พักสงฆ์มารวยวัชระชัยมงคล
ที่พักสงฆ์นะครับตอนนี้เป็นที่พักสงฆ์มารวยวัชระชัยมงคล นะก็ตั้งอยู่อาจจะมาลำบากนิดนึงนะครับก็จับ GPS ไม่แน่ใจมาถูกหรือเปล่าเนาะ
ก็ถ้าไม่ถูกก็มาใกล้ใกล้เคียงก็สอบถามเอา
ครับ
สอบถามบ้านข้างๆ
ก็ถ้ามาจากลำดวนก็มาที่อบต.ลำดวนก็ตรงมาเลยนะครับตรงมา
สอบถาม จ้า
ก็จะเจอนะครับ ประมาณ5 กิโลนะครับ
จ้า
ก็ขออนุโมทนาสาธุทุกคนทุกท่านนะครับก็ขอบคุณหลวงพี่นะครับ หลวงพี่ ประชาสัมพันธ์บอกบุญญาติโยมนะครับ
ที่นี่
นมัสการครับผม
นะพาคณะ
จ้า
ศรัทธา ทั้งไทยและต่างประเทศมาช่วยนะมาช่วย เพราะว่าเป็นที่พักสงฆ์ใหม่
ครับ
เปิดใหม่เราทำพิธีเปิดป้ายเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2568 68 ที่ผ่านมานะจากนั้นเราได้กำหนดการ กับสายคณะศิษยานุศิษย์นะคณะศรัทธาว่าที่ตรงนี้เป็นที่พักสงฆ์ใหม่แล้วเราควรที่จะได้สร้างศาลาการเปรียญสร้างเสนาสนะถาวรวัตถุ เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนในบนเนื้อที่ 6 ไร่ ก็เลยได้กำหนดการวันที่ 22 23 มีนาคม 2568 ใกล้จะถึงแล้วนะช่วงนี้ก็เตรียมงานกันอย่างแต่ละฝ่ายกำลังจัดเตรียม
ครับ ครับ
งานกันอยู่ นะ ก็จะเห็นว่าทางนี้ก็เต็นท์นะโดมก็ฝ่ายคณะสงฆ์ นะที่ดูแล นะการตกแต่งสถานที่ก็ดีในฝ่ายของกำลังนะก็พี่น้องชาวพุทธทั้งหลาย นะ ช่วยร่วมด้วยช่วยกัน
เอางาน ครับงานครับ
นะ
ท่านประตูงานเป็นไงบ้างงานเริ่มตั้งแต่
งานก็จะเริ่มวันที่ 22 ก็ในเวลาประมาณ
22
18 นาฬิกาก็จะเป็นการเจริญพระพุทธมนต์สมโภช แล้วก็มีพิธีบายศรีสู่ขวัญกับคณะศรัทธา
ครับ
ทั่วสารทิศที่เดินทางมาที่นี่วันที่ 22 แล้วก็วันที่ 23 นี่โอ้วันที่ 23 พิธีบวงสรวง
ใหญ่เลย
ก็ใหญ่ด้วยพิธีบวงสรวงจากพ่อพราหมณ์ตำหนักแก้วสารพัดนึก นะปู่ประยง นะ
จากสารคามบอกจาก
จากจังหวัดระยอง
ระยอง
นะ ผู้ที่ทำพิธี นะเรียกว่าพ่อพราหมณ์นะทำพิธีแล้วก็จะมีในส่วนของจุดประทัด นะมหาโชค ด้วยแล้วก็ทุตะไล นะวันที่ 23นะบวงสรวง
23
นะ
เกจิอาจารย์ที่จะมาวันนั้นมี
เกจิอาจารย์ก็จะมีหลวงปู่เฮง หลวงปู่แก่น หลวงพ่อดี นะ หลวงพ่อเขต นะแล้วก็หลวงพ่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายท่านนะที่เดินทางมาที่นี่รวมแล้วก็ประมาณ100รูป
คน100 รูป
นะที่จะเดินทางมาร่วมเปิดวัดใหม่ ที่พักสงฆ์ใหม่ ได้รับความเมตตาอนุเคราะห์จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะที่ท่านมีเมตตาอย่างสูงมากนะเกจิ จาก จังหวัดสุรินทร์เรา นะจะเป็นในส่วนของหลวงพ่อหลวงปู่เฮงปปาโส นะวัดด่านช่องจอมสุรินทร์เราหลวงพ่อแก่นพระครูโพธิสุวรรณรัตน์ นะหลวงพ่อแก่น นะจากอำเภอลำดวน หลวงพ่อดีจากวัดกลางสังขะจังหวัดสุรินทร์ นะหลวงพ่อ สมพรจากชลบุรี นะแล้วก็มีหลวงพ่อ หลายรูปที่มีเมตตามาจากต่างจังหวัดจากอุบลก็มี นะ จากนครนายกก็มีมานะพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายรูปที่ท่านเดินทางมาที่นี่
ครับ
วันที่
เชิญชวนนะครับ
23 ก็เชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะทางใกล้ไกลก็มานะมาที่นี่มาเปิดวัดมาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกัน นะมาสร้างวัดเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืน เวลาประมาณ 9 นาฬิกาก็จะเป็นการสวดทักขิณาทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล นะให้กับดวงจิตดวงวิญญาณดวงทิพย์ทั้งหลายบรรพบุรุษปู่ย่าตายายเจ้าตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรเราด้วยในการทำบุญอุทิศให้
ครับ
จากนั้นก็จะเป็นพิธีในส่วนของวางจาฤกษ์ ตามฤกษ์ความเป็นมงคลนะนี่ก็ฝ่ายเจ้าหน้าที่กำลังดูแลอยู่ว่าผังของการวางจาฤกษ์นะ จะวางอย่างไรแล้วก็ในส่วนของยกเสาเอกเสาโทต่อด้วยนะแล้วก็เสนาสนะถาวรวัตถุก็จะมีการขยับในการพัฒนาต่อไปด้วยจากทุ่งนาเป็นเนื้อนาบุญของโลกต่อไปเสียงสวดมนต์ไหว้พระ นะเสียง สวดมนต์ไหว้พระอธิษฐานนะแผ่เมตตาแล้วที่สำคัญก็เป็นที่ปฏิบัติธรรมอีก นะที่หนึ่งของ
ครับแต่ก่อนจะมีแต่เสียงอึ่งเสียงกบแต่ตอนนี้จะมีเสียงพระสวดมนต์แล้ว
นะ ใช่ สวนพระสวดมนต์แล้วก็มีญาติโยมมาปฏิบัติธรรมเนี่ยทุกวันนี้ก็มีมาเรื่อยๆมาปฏิบัติธรรมมาสวดมนต์กับพระสงฆ์ที่นี่นะดังนั้นพวกเราเชื่อเลยว่าเราเป็นคนชาวพุทธนะเราชอบนะความสงบ นะความสะอาดความสว่างไสวที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะ
ที่ไหนจะบอกสถานที่ไหนพระครูที่นี่คือ
ที่พักสงฆ์มารวยวัชระชัยมงคล นะบ้านจรวยหมู่ที่7ตำบลลำดวนอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยสายทานสายศรัทธานะมาปฏิบัตินะที่นี่ยังมีพระแม่ธรณีมีปู่นะ
เดินไปดูนะ
นินดำ
มีอะไรบ้างครับที่นี่อ่ะก่อน
นะหลวงปู่ปู่องค์ดำ นะองค์ดำ
ขอเดิน
สิริจันทรานะปู่
ไปดูกัน ปูดำสิริจันทรานาคราช
ใช่นาคหน้าองค์ปู่ประจำที่นี่นะองค์ปู่แล้วก็จะมีปู่องค์เขียวปู่ องค์ทองนะ ปู่แล้วก็พระแม่ธรณีซึ่งเป็นพระแม่ธรณี นะใครอธิษฐาน นะใครจะขายที่ขายทางก็ต้องบูชาพระแม่ธรณี
ครับ
ขอพรขอโชคขอลาภมีปู่นะประจำวัดวาอารามแห่งนี้นะ ปู่ประจำหมู่บ้านชุมชนที่เคารพสักการะ
ด้านหลังก็จะเป็นแม่น้ำด้วยเนาะ
ข้างหลังนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเราได้อัญเชิญน้ำมาจากพนมกุเลนมาด้วยนะมาแล้วก็เรียกว่า มาประกอบพิธีกรรมที่นี่เป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์จากพนมกุเลนก็คือประเทศเพื่อนบ้านเราสหราชอาณาจักรกัมพูชา นะเราได้อัญเชิญทำพิธีกรรมมาหนึ่งเรียกว่าพันลึง เป็นที่เรียบร้อยมาแล้วก็มาอธิษฐานโดยแม่ครูนะ ที่ประกอบพิธีจากประเทศกัมพูชาได้นำมาผสมกับนะพื้นแผ่นดินไทยเราก็คือพระแม่คงคาที่นี่
ครับ ด้านหลังนี่คืออะไร
นะ ด้านบนก็จะเป็นพระพุทธรูปแล้วก็จะมีหลวงปู่สวง
ด้านบน อยู่ด้านนี้บนนี้ใช่ไหม
นะอยู่ข้างบนหลวงปู่สวงอยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวเราดูครับที่นี่จะมีหลวงปู่สวงด้วย
เทวดา บันดาลทรัพย์นะหลวงปู่สวงเป็นเทวดาบันดาลทรัพย์ให้ผู้คนที่มากราบมาไหว้ขอพรสำเร็จนะแล้วก็สำเร็จหลายรูปหลายท่านนะ บางรูปก็ นะประสบความสำเร็จ นะหลายด้านนะบางรูปบางท่านก็มาขอโชค นะบางท่านก็ นะมาขอความสำเร็จมาแก้บนกันมาบอกหลวงปู่นะมีหลายท่านมาแล้วมานะขอพรจากหลวงปู่
ครับ
แล้วก็หลวงปู่ก็ให้พรท่านเป็นมงคลด้วยความเชื่อและศรัทธาต่อหลวงปู่
ครับ
นะเป็นเทวดาบันดาลทรัพย์นะบันดาลความสำเร็จ นะตรงนี้ เพราะว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ครับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ตรงนี้ แล้วก็จะมีกุมารน้อย นะก็จะเป็น จุดตรงนี้แหละนะเนี่ย จุดตรงนี้ เนี่ย หลวงปู่สวงบันดาลทรัพย์
โอ้
จุดตรงนี้ นะซึ่งบันดาลความสำเร็จนะหลายท่านก็สำเร็จ เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็ฝากไว้กับ แล้ว อย่าลืมตรงนี้ก็คือพระแม่หมื่นศรีด้วย
พระแม่หมื่นศรีก็มาอยู่นี่ด้วย
อ๋อก็อยู่ที่นี่ด้วย
ครับ
นะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็กุมารน้อย